คุณผู้ติดตามทั้ง 322 คนนะคะ นะคะทุกคน แล้วก็ดีนะเรามีโทรศัพท์สองเครื่อง สามารถเข้ารหัสนี้ได้นะคะทุกคน เข้ารหัสนี้ได้ไม่งั้นรอดเลย โอ้ย แล้วก็ทักไปด่าผึ้งนะคะ แล้วก็ทักไปด่าน้องแล้ว ล้อเล่นนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ใกล้หมดสิทธิ์แล้วนะ อีโมจิก็ไม่มีใครเม้นมาเลยนะเนี่ย เคนเราตอนนี้คือเจริญค่ะ อยากลบคนออกจังเลยอะ ทำไงล่ะทีนี้ ไม่รับค่ะ ปฏิเสธไปเลย เชิญมาก็ไม่รับนะ โกรธเลยนะเนี่ย หนูรับอีกนะ เธอทำ